สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มยำกุ้งใส่ไก่นะคะ นี่ก็เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกซอยนะคะ เราเอามาคั่วให้หอมเลยนะคะ พอคั่วหอมแล้วเราก็ใส่น้ำใส่พริกเผาลงไปนะคะ พริกเผานิดนึงแล้วก็กะทินะคะ ใส่กะทิลงไปทีละน้อยนะคะ คั่วคั่วให้หอม ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ก็คั่วต่อไปใส่รสดีค่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ แล้วก็คั่วคั่วคั่วให้หอมแล้วก็ใส่กะทิทีละน้อย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ก็ใส่ไก่ลงไปคั่วให้ไก่สุกเลยนะคะ พอไก่สุกแล้ว พอไก่เริ่มตึงนะคะ ก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไป หยอดกะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ไก่หอม ไก่จะได้ไม่คาวนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปพอท่วมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ให้ไก่สุกเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ผักชีฝรั่ง ใส่กุ้งลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ จะได้หอมๆ บีบมะนาวลงไปใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็ใส่นมใส่นมจืดนะคะ ใส่นมจืด เพื่อให้ได้รสกลมกล่อมเสร็จแล้วค่ะ